มีอยู่วันหนึ่งมีคนถามหลวงปู่ชาสุภัทโทว่าชาติหน้ามีจริงหรือไม่แต่กลับได้คำตอบที่ตรงกันข้ามแต่พอจะอ้าปากเถียงก็โดนสวนกลับด้วยธรรมะอันลึกซึ้งมากจนถึงกับต้องก้มกราบอย่างไม่ติดใจสวัสดีครับวันนี้เรามีธรรมะดีๆจากคำสอนของหลวงปู่ชามาให้ฟังกันซึ่งอาจจะทำให้ใครหลายคนมีดวงตาที่เห็นธรรมขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยก็ว่าได้เรื่องมีอยู่ว่าวันหนึ่งมีโยมถามหลวงปู่ชาว่าชาติหน้ามีจริงไหมครับหลวงปู่ชาตอบว่าถ้าบอกจะเชื่อไหมล่ะโยมเชื่อครับหลวงปู่ชาตอบว่าถ้าเชื่อคุณก็โง่คำพูดดังกล่าวของหลวงปู่ชาเล่นเอาคนถามงงไม่รู้จะพูดอะไรต่อซึ่งหลวงปู่ชาได้อธิบายไว้ว่า หลายคนถามอาตมาเรื่องนี้อาตมาก็ถามเขาอย่างนี้เหมือนกันว่าถ้าบอกแล้วจะเชื่อไหมถ้าเชื่อก็โง่เพราะอะไรก็เพราะมันไม่มีหลักฐานพยานอะไรที่จะหยิบมาให้ดูได้ที่คุณเชื่อเพราะคุณเชื่อตามเขาคนเขาว่าอย่างไรคุณก็เชื่ออย่างนั้นคุณไม่รู้ชัดด้วยปัญญาของคุณเองคุณก็โง่อยู่ร่ำไปทีนี้อาตมาตอบว่าคนตายแล้วเกิดหรือว่าชาติหน้ามีอันนี้คุณต้องถามต่อไปอีกว่าถ้ามีพาผมไปดูหน่อยได้ไหมเรื่องมันเป็นอย่างนี้มันหาที่จบลงไม่ได้เป็นเหตุให้ทะเลาะทุ่มเถียงกันไปไม่มีที่สิ้นสุดทีนี้ถ้าคุณถามว่าชาติหน้ามีไหมอาตมาก็ถามว่าพรุ่งนี้มีไหมถ้ามีพาไปดูได้ไหม อย่างนี้คุณก็พาไปดูไม่ได้ถึงแม้ว่าพรุ่งนี้จะมีอยู่แต่ก็พาไปดูไม่ได้อย่างนี้เป็นต้นถ้าวันนี้มีพรุ่งนี้ก็ต้องมีแต่สิ่งนี้มันเป็นของที่จะหยิบยกมาเป็นวัตถุตัวตนให้เห็นไม่ได้ความจริงแล้วพระพุทธองค์ท่านไม่ให้เราตามไปดูถึงขนาดนั้นไม่ต้องสงสัยว่าชาติหน้ามีหรือไม่มีไม่ต้องถามว่าคนตายแล้วจะเกิดหรือไม่เกิดอันนั้นมันไม่ใช่ปัญหามันไม่ใช่หน้าที่ของเราหน้าที่ของเราคือเราจะต้องรู้เรื่องราวของตนเองในปัจจุบันเราต้องรู้ว่าเรามีทุกข์ไหมถ้าทุกข์มันทุกข์เพราะอะไรนี่คือสิ่งที่เราต้องรู้และเป็นหน้าที่โดยตรงที่เราจะต้องรู้ด้วย พระพุทธเจ้าท่านสอนให้เราถือเอาปัจจุบันเป็นเหตุของทุกอย่างเพราะว่าปัจจุบันเป็นเหตุของอนาคตคือถ้าวันนี้ผ่านไปวันพรุ่งนี้มันก็กลายมาเป็นวันนี้นี่เรียกว่าอนาคตคือพรุ่งนี้ถ้าจะมีได้ก็เพราะวันนี้เป็นเหตุทีนี้อดีตก็เป็นไปจากปัจจุบันหมายความว่าถ้าวันนี้ผ่านไปมันก็กลายเป็นเมื่อวานเสียแล้วนี่คือเหตุที่มันเกี่ยวเนื่องกันอยู่ฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงสอนให้เราพิจารณาเหตุทั้งหลายในปัจจุบันเท่านี้ก็พอแล้วถ้าปัจจุบันเราสร้างเหตุไว้ดีอนาคตมันก็จะดีด้วยอดีตคือวันนี้ที่ผ่านไปมันย่อมดีด้วยและที่สำคัญที่สุดคือถ้าเราหมดทุกข์ได้ในปัจจุบันนี้แล้วอนาคตคือชาติหน้าก็ไม่จำเป็นที่จะต้องพูดถึง ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมรับฟังนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่าน ฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ